พระศาสดาสอนยังไงวิธี กำจัดราคะตัณหาเนี่ย เราได้ฟังได้ยินมาอย่างไร ก็นึกถึงกรรมฐานอันนั้น มาเป็นอารมณ์เพ่ง กรรมฐานอันนั้นให้ปรากฏแจ่มแจ้งขึ้นในใจ ธรรมดาราคะนี่หมายถึงความกำหนัดยินดี ในของสวยของงาม คือมันหลงผิดสำคัญว่ามันสวยมันงาม ที่แท้แล้วของสิ่งที่มันรักกัน ไม่ใช่สวยงามอะไรดอก แต่มันหลงเข้าใจผิดต่างหาก ดังนั้นวิธีแก้จึงว่ามันหลง เข้าใจผิดคิดว่าสวยว่างาม อารูปนี่มันสวยงามยังไงบ้างอะเพ่งดู ให้มัน ถึงความจริงซะ ถ้ามันสวยจริงเราก็จะรักมันต่อไป ถ้ามันไม่สวยจริงก็ต้องละกันต้องคลายกัน เมื่อเพ่งเข้าไปแล้วมันก็เห็นตั้งแต่ อสุภะอสุภัง ของสกปรกทั้งนั้นในกายอันนี้ ไม่มีอะไรสวยงามสักอย่างเดียว ที่มันพอดูได้อยู่ก็มีแต่หนังนี่แหละหุ้มอยู่เฉยๆ ถ้าไม่หนังไม่หุ้มอยู่เนี่ย มันดูก็ไม่ได้หรอก อันนี้ แต่คนเรามันไม่ได้พิจารณาเลยหนังเข้าไปสิ มันติดอยู่แต่แค่ผิวนอกเนี่ย เหตุฉะนั้นมันจึงหลงรักหลงใคร่ หลงยินดีกันอย่างรุนแรงจนว่า ถอนตัวไม่ออกเลย
ขอบคุณครับที่กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆขอบคุณครับสวัสดีครับ